Hello everyone สวัสดีนะคะทุกท่าน มามาค่ะ วันนี้ลาบหมูทางของเหนือนะคะ ดูนะคะ น่าทานขนาดไหนคะ ดูนะคะ มีข้าวเหนียว มามานะคะ รอบดึก ผักก็ปลูกเองนะคะ มะเขือก็ปลูกเองนะคะ ลาบเหนือนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านคะ มามาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่าน Hello everyone สวัสดีทุกท่านนะคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็วันพฤหัสแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เที่ยงคืน 35 นาทีแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่หิวนะคะ เพิ่งทำงานเสร็จ เย็บผ้าเย็บจักรเพิ่งเสร็จนะคะ ทุกท่าน ก็เลยมาทำลาบหมูนะคะ <laughs> ลาบหมูทางภาคเหนือนะคะเนี่ย นะคะ ทุกท่านมานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่าน น่าทานไหมคะ ผักก็ปลูกเองนะคะ นี่ใบโหระพาของไทยนะคะ พอดีมีเมล็ดนะคะ เคยปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยเอาเมล็ดมาโรยก็เลยขึ้นนะคะ เก็บมาทานจะหมดแล้วนะ มะเขือก็ปลูกเองนะคะเนี่ย นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่าน กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ